สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 4 สิงหาคม 2563 นะคะ ซึ่งก็เป็นการฉลองนะคะสำหรับการทำ YouTube ไลฟ์ครั้งแรกนะคะ การ YouTube Streaming ครั้งแรกนะคะ ซึ่งก็จะต้องมีกระบวนการอะไรที่มันซับซ้อนเพิ่มเติมนะคะ มากกว่าการทำ Facebook Live นะคะ ซึ่งมันทำให้ ไม่สามารถนะคะ ไม่สามารถที่เล่นวิดีโอได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองศึกษากันดูนะคะสำหรับการทำสตรีมมิ่งกับ YouTube ครั้งแรกนะคะ เพื่อฉลองการที่ช่อง YouTube saowaluck Channel นะคะ มียอดผู้ติดตามครบ 100 ท่านกันเลยนะคะสำหรับการที่ kwan โตขวัญเองนะคะ ได้สัญญากับตัวเองไว้ว่า ถ้าเกิดว่าช่องนะคะ มีจำนวนคนครบ 100 ผู้ติดตามนะคะ ก็จะลองทำนะคะ ในส่วนของ YouTube Live ดูนะคะ เพื่อที่จะได้บอกกล่าวขอบคุณนะคะ FC ทุกท่านนะคะสำหรับผู้คนที่เข้ามาติดตามในช่องนะคะ ซึ่งก็จะที่เป็นช่อง YouTube ไปแล้วก็ได้นะคะ ก็เลยเดี๋ยวขอไปเช็คตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะสำหรับการทำ YouTube Facebook เอ้ยไม่ใช่นะคะ การทำ YouTube Stream ครั้งแรกกันเลยนะคะ ก็เอาประสบการณ์ของการทำอะไรใหม่ๆ สนุกๆ มาฝากค่ะ ก็เดี๋ยวไปขอไปดูวิธีการทำให้มันสำเร็จก่อนนะคะ และเดี๋ยวจะเอามาแบ่งปันพร้อมกันกับการทำคลิปนี้ค่ะ ไปกันเลยจริงๆแล้วนะคะ ก็คือการไลฟ์เมื่อสักครู่นะคะ มันเห็นผลแล้วนะคะ มันเป็นผลแล้วจริงๆนะคะ แต่ว่าแค่เราเห็นในส่วนของหน้าจอที่อยู่บนข้างหน้านี้นะคะ มองไม่เห็นนะคะ แต่ในส่วนนะคะที่เป็นฝั่งในที่เป็น control ผ่านมือถือนะคะ เราก็เห็นนะคะ ตัวเราเองนะคะ เหมือนกับอารมณ์เหมือนเราทำ Facebook Live กันเลย ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์สนุกๆนะคะสำหรับการทำ YouTube แบบสตรีมมิ่งครั้งแรกนะคะ ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะที่ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามกันนะคะ ก็วันนี้อาจจะดูงงๆนิดนึงนะคะสำหรับการทำครั้งแรกกับ YouTube Stream ครั้งแรกนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเนื่องในโอกาสที่ ฉลองครบ 100 Subscribe นะคะสำหรับผู้ติดตามของช่อง saowaluck bumroong Channel นะคะ เรื่องราวที่เกี่ยวกับสาวไทยหัวใจรักภาษาญี่ปุ่นนะคะ และเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประเทศญี่ปุ่น วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆนะคะ เราจะขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่าง2ประเทศนะคะ ก็คือประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นนะคะ และ อันดับแรกต้องขอขอบคุณนะคะ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามช่องของเรานะคะ どうもありがとうございましたนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะ เรานะคะจะ ทำเนื้อหาของเรื่องราวที่เป็นภาษาญี่ปุ่นที่เกี่ยวกับการสอบ JLPT นะคะ อย่างเข้มข้นเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อที่จะเตรียมสอบการสอบ JLPT ในเดือนธันวาคมกันนะคะ แล้วก็ในช่วงวัน เสาร์อาทิตย์นะคะ เราก็จะลงแบบ Vlog นะคะ แบบสบายๆนะคะ สไตล์วันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ซึ่งเราก็จะไปเฟ้นหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านขนมนะคะ ร้านกาแฟ หรือจะเป็นร้านข้าว ร้านที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเรานะคะก็จะลงกันเรื่อยๆนะคะ ซึ่งหลังจากการจบ การ สตรีมมิ่งครั้งนี้นะคะ ก็จะเริ่มลงนะคะ คลิปวิดีโอในส่วนที่เคยไปถ่ายทำเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมเอาไว้นะคะ เป็นการเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ เป็น Vlog ในสไตล์วันหยุดสุดสัปดาห์กับ Japan Style นะคะ ซึ่งก็จะไปกันที่ศรีราชาบางแสนนี่เองนะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกลจาก กรุงเทพกันเลยนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวคอยติดตามมาดูนะคะ ว่ามีร้านไหนน่าสนใจเอาไว้สำหรับพักผ่อนแบบสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นกันได้บ้างนะคะ และก็ หลังจากนี้นะคะก็จะเริ่มทำในส่วนของคำศัพท์มินาโนะนะคะ ต่อในบทที่ 31 กันเลยนะคะ จนถึงบทที่ 50 โดยจะทยอยสลับสับเปลี่ยนกันไปกับในส่วนของการนำพวกข้อสอบ JLPT ในระดับต่างๆนะคะ เอามาแบ่งปันในช่องเพิ่มเติมเรื่อยๆนะคะ ซึ่งตอนนี้มีในส่วนของการนำ เฉลยนะคะ Pre-test ในส่วนของ JLPT N5 นะคะ ในเรื่องของ คำศัพท์นะคะ พวก Speed Up ต่างๆนะคะ เอามาลงเอาไว้ให้ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เหลืออีก 2 ส่วน Pre-test นะคะ ที่ยังไม่ได้เอามาลงให้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเอามาลงเพิ่มเติมให้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะคะ จะเข้าไปดูก่อนก็สามารถเข้าไปดูก่อนได้นะคะ ในช่อง Facebook นะคะ Japanese Short Book by Kwan นะคะ ก็ได้นะคะ หรือจะรอชมติดตามในช่อง YouTube ก็ได้เช่นกันค่ะ ก็หลังจากนี้นะคะเราจะตั้งใจทำงานนะคะ ตั้งใจส่งมอบ สิ่งดีๆเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ และก็สำหรับคนที่กำลังเตรียมสอบ JLPT ในเดือนธันวาคมก็ขอเป็นกำลังใจให้สอบผ่านกับทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็เรานะคะจะสอบผ่านไปด้วยกันนะคะ ซึ่ง Kwan เองนะคะ ก็เตรียมจะสอบด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ยังไม่เฉลยนะคะว่าจะสอบระดับไหนนะคะ ซึ่ง การสอบ JLPT นะคะ รอบนี้จะเริ่มสอบรับสมัครแบบออนไลน์นะคะ วันที่ 5 สิงหาคม จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2563 กันเลยนะคะ และเราจะ สอบกันในวันที่ 6 ธันวาคม 2563 กันเลยนะคะ เราจะเหลือเวลานับจากนี้เพียงแค่ 3 เดือนกว่าๆเท่านั้นนะคะ ในการ เตรียมสอบนะคะ ชิเคงเบงเกียวนะคะ ชิเคงเบงเกียวก็คือการอ่านหนังสือเตรียมสอบนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับ ศูนย์ต่างๆในการสอบนะคะ ถ้าสำหรับโซนภาคอีสานนะคะ ก็คือจะสอบที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ซึ่งรอบนี้จำกัดจำนวนในการรับสมัครด้วยนะคะ สำหรับคนที่ต้องการสอบ N1 และ N2 เท่านั้นนะคะ ที่จะไปสอบที่ขอนแก่นนะคะ ก็คือจะรับ N1 เพียงแค่ 50 คนเท่านั้นนะคะ แล้วก็ N2 นะคะ เพียง 150 คนเท่านั้น หลังจากเต็มจำนวนก็จะทำการปิดการรับสมัครนะคะ ส่วนในจังหวัดภาคใต้นะคะ ก็จะสอบที่มหาวิทยาลัยทักษิณนะคะ มหาวิทยาลัยทักษิณนะคะ ซึ่ง ก็จะ สอบในโซนจังหวัดสงขลานะคะ แล้วก็ในส่วนของภาคกลางนะคะ ภาคกลางก็จะสอบที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนั่นเองนะคะ ส่วนภาคเหนือนะคะ ก็สอบที่เดิมเลยค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ในคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่ตั้งตารอการสอบรอบนี้อยู่นะคะ ก็ขอให้เตรียมตัวกันให้พร้อมนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วตอนเดือนกรกฎาเนี่ย เรามีการยกเลิกการสอบไปนะคะ เนื่องจากเรื่องของโควิด-19 นะคะ ก็รอบนี้สำหรับใครหลายๆคนก็คงจะฟิตกันมาระดับหนึ่งแล้ว ก็สู้ๆกันต่อนะคะ สำหรับเป้าหมายของพวกเรานะคะ ในการที่จะนำการสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเอาไปใช้ในการเพิ่ม skill ในการทำงาน เพิ่มรายได้ในการทำงาน หรือนำเอาไปใช้ในการสมัครสอบสมัครเรียนต่อในประเทศญี่ปุ่นก็ตามนะคะ ก็ขอให้ทุกคน สอบผ่านกันทุกคนนะคะ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอในต่อๆไปนะคะ ก็ขอขอบคุณอีกครั้ง ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ โอยาสุมินาไซ จามาตะ คอนโดนะคะ แล้วเจอกันในครั้งต่อไปนะคะ どうもありがとうございます。よろしくお願いしますนะคะ ขอความกรุณาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ